แล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับ แต่ว่าฝั่งผมก็ได้พูดความจริงไปหมดแล้วนะครับ สิ่งที่พี่เขาพูดมาก็คือสิ่งที่ผมพูดมันไม่จริงที่พี่เขาพูดมาเมื่อวานนะครับ ทุกเรื่องก็คือไม่จริง ผมพร้อมครับ ผมพร้อมที่จะคุยต่อหน้าเลย มาคุยต่อหน้าเลยว่ามันยังไง สิ่งที่ผมอยากจะเปิดใจเลยก็คือไอ้เรื่องที่พี่เขามาสัญญา และสิ่งที่พี่เขาพูดมาทั้งหมดว่าผมไม่ใช่เรื่องจริงพี่มาพูดเลยต่อหน้าผมเลย
ไม่ใช่ความจริง ไม่เป็นความจริง เราไม่เคยมีสัญญาใจกัน แต่เรามีข้อเสนอซึ่งกันและกัน ข้อเสนอใหญ่ ๆ หลัก ๆ เลยที่เราคุยกันก่อน เราจะปล่อยเพลงเลิกคุยทั้งอำเภอ ข้อแรก ถ้าน้องเก้าเป็นศิลปินค่ายเจนนี่ จะแบ่งค่ายอดวิวให้น้องเก้า 30%ในทุก ๆ เพลงที่เราจะทำร่วมกัน ไม่ใช่แค่เลิกคุยทั้งอำเภอ
อันนี้ผมขอบอกเลยว่าก็เหมือนเดิมยืนยันเหมือนเดิมว่าตอนทำตอนนั้นน่ะก่อนเริ่มก็คือยังไม่ได้บอกเลยว่าจะทำค่ายหรือว่าอะไร ก็ตกลงกันเหมือนเดิมว่า 70-30 ที่พี่พูดออกมากับผมวันนั้นน่ะมันคือความจริงที่ผมพูดไป ว่าพี่บอกว่าจะแบ่งค่า YouTube ยื่นข้อเสนอก็ไม่ได้บอกครับว่าจะไปอยู่ค่าย แล้วผมก็บอกไปแล้วว่าผมมาอยู่กับพ่อติ๊ก เพราะว่าผมอะแข่งรายการ The Voice Kids แล้วทีนี้สัญญาใจตั้งนานแล้วเป็นปีแล้วแต่ผมอะยังไม่ได้มา เพราะว่าผมต้องเรียนอยู่
คนทำธุรกิจจะรู้ดีว่าให้ไม่ได้ทุกคนอาจจะมองเห็นว่าทุกวันนี้เราได้300 ล้านวิว เรามีตังค์หน่วยงานแต่ทุกคนไม่เคยเห็นจังหวะที่ว่าเพลงที่เราขาดทุนเป็นสิบสิบเพลงที่เราลงทุนแล้วเราขาดทุนเนี่ยเราไม่เคยมาบอกใครเลยทุกคนไม่เคยรู้หรอกเพลงมันไม่ดัง ทุกคนอย่ามาหวังแค่ว่าเพลงดังแล้วเรารวยจากเพลงนี้เพลงเดียว
มันไม่ได้เกี่ยวไอ้ตรงที่พี่ก็มาบอกว่าแกลงทุนไปหลายเพลงแล้วเราขาดทุน แล้วถ้าอย่างนั้นพี่ก็เอาผมมา featuring แล้วเพลงมันดัง ก็ <laughs> ผมก็แล้วแต่พี่ที่พี่พูดมา
คุณพ่อบอกว่ารู้ไหมว่าวันที่ถ่าย MV อ่ะ10,000ที่ให้ค่าจ้างไปอ่ะน้องอ่ะไม่พอ เพราะว่าน้องอ่ะมีค่าซื้อชุด ค่าที่พักค่ากินอะไรต่างๆ ทีนี้เนี่ยพอหนูได้ยินแบบนี้หนูก็ไม่สบายใจแหละ เพราะว่าตอนที่โอนไปให้น้องเนี่ยก็คือถามน้องแล้วว่ามันพอไหม ซึ่งทางน้องเองก็บอกมาว่ามันพอ เราก็เลยไม่ได้ติดใจอะไรตรงนี้
สำหรับผมมันมากครับ 10,000 มันมาก เพราะว่าเรายังทำงานให้ไม่เสร็จ และตอนนั้นเราเป็นคนอัดเสียงร้องสำหรับเพลงนี้ก็ขาดทุน 2,000 เลยครับ ได้ 10,000 ได้มา 10,000 จบครับ แล้วก็ไอ้ที่ 20,000 ผมก็โอนกลับไปให้จริง ๆ ครับผม ใช่ครับ เราไม่ได้อะไรเลย จากเพลงนี้ครับผม
ประเด็น500 บาทเนี่ยออกรายการทีวีเนี่ยไม่เกิน 10,000 บาทนะคะตอนนั้น เพราะว่าเราเนี่ยยังไม่มีชื่อเสียงกันมาก ถ้ารายการไหนได้ 10,000 บาท เป็นไปไม่ได้ที่หนูจะให้น้องแค่500 บาท ตอนนั้นเนี่ยที่หนูให้ไป500แล้วน้องก้าวบอกว่าน้องไม่โอเคเนี่ยทำไมน้องไม่บอกพี่ คือถ้าบอกแล้วพี่จะได้แจ้งเหตุผลว่าทำไมถึงได้เท่านี้ แล้วก็ย้ำตรงนี้ว่าถ้ารายการไหนที่ให้ 10,000 บาท ไม่ใช่500แน่นอน 1,000,000%นะคะ สาบานไว้ตรงนี้
ค่าตัว 500 นี่ผมชี้แจงไปหมดแล้วทุกรายการ คือผม ชี้แจงหมดเลยว่ารายการไหนบ้างได้500ให้มา500 4รายการ แล้วก็อีก2รายการหลังอ่ะพ่อเป็นคนโทรไปหาทีมงานของรายการว่าค่าน้ำมันรถค่าอะไรมันไม่พอนะก็ให้ไปติดต่อฝั่งนู้นว่าอะไรบอกเขาว่าไม่พอ500เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าเกิดพ่อไม่โทรไปก็ได้อีกนะครับ500รายการ500เนี่ย
การไปออกรายการทีวีแต่ละครั้งเนี่ยเราต่างคนต่างรู้ดีว่าเราไปเพื่อโปรโมทเพราะฉะนั้นแล้วบางครั้งเราอาจจะต้องยอมเจ็บตัวบ้างซึ่งหนูก็ไม่เคยบังคับน้องว่าน้องต้องมานะเพราะถ้าน้องไม่มาเนี่ยรายการไม่เอาพี่หนูไม่เคยบังคับมีอยู่รายการหนึ่งนะคะที่หนูไปกับน้องแล้วรายการเนี่ยส่งไลน์มาหาหนูว่าน้องเจนนี่รบกวนแบ่งค่าน้ำมันรถให้น้องก้าวนิดนึงพอดีน้องก้าวทักมาถามแต่ตอนแรกน้องก้าวไม่ได้แจ้งว่าขอค่าน้ำมันด้วย นี่นะคะก็คือรายการเนี่ยบิวหนูกับลิลลี่เนี่ยแยกแล้วก็ไปบิวน้องก้าวเองน้องก้าวก็ทักมาว่าพี่มีค่าน้ำมันรถให้ผมไหมแล้วหนูก็ไม่ถามอะไรมากหนูก็บอกว่าขอเลขบัญชีน้องน้องบอกเคครับแล้วหนูก็บอกไปว่าพี่ไม่รู้เพราะว่ารายการนี้เขาติดต่อน้องเองหนูก็เลยไม่ได้คุยเรื่องค่าตัวน้องก้าวเพราะว่ารายการน่ะติดต่อน้องก้าวเองทีนี้พอรายการบอกว่าให้แบ่งให้หน่อยเพราะว่าเขาไม่ได้คุยกับก้าวไว้ตั้งแต่ต้นหนูก็แบ่งให้ค่ะหนูไม่ได้ว่าอะไรเลยคือแบ่งก็คือแบ่งอะค่ะทุกคนน้องก็บอกว่าใช่ผมก็งงเขาบอกว่ารวมมากับพี่แล้วแล้วหนูก็บอกว่าเพราะตอนพี่แจ้งว่าขอค่าน้ำมันรถด้วยของพี่พี่ขอไป 3,000 เขาให้มา 3,000 ของก้าวกี่บาทนะคะรายการนี้ขออนุญาตชี้แจงว่าเท่าไหร่แต่ไม่ต้องรู้ว่ารายการไหนนะคะ ก็ได้มา 3,000 แล้วก้าวหนูถามว่าของก้าวกี่บาทน้องบอกว่าแป๊บนะหนูบอกว่าเท่าไหร่เดี๋ยวพี่แบ่งไปทีนี้หนูก็บอกว่า แล้วแต่น้องก็บอกว่าเดี๋ยวมันมีชื่อรายการอยู่ขออนุญาตปิดชื่อรายการนะคะอันนี้อ่านตามความเป็นจริงดีกว่าถ้าอันไหนไม่เป็นความจริงเนี่ยน้องอ่ะสามารถออกมา แถลงได้เลย
ตรงนี้นะครับก็คือทางรายการอ่ะติดต่อผมแล้วก็พี่เขา แล้วก็น้องเขา ทุกรายการติดต่อ3คนหรือว่า2คนผมไม่รู้อันนี้ก็คือเขาติดต่อมาฝั่งพี่หมดเลยแล้วก็ไอ้พวกเซ็นรับเงินคือฝั่งพี่หมดเลยไม่ได้ติดต่อฝั่งเราเลย แล้วก็ไอ้พวกที่ให้ location มาก็เป็นพี่ทั้งหมดที่ให้ location ในการเดินทางไปรายการครับ
ก็เพราะฉะนั้นและรายการละ500 บาทเนี่ยไม่มีจริงนะคะถ้าได้ 10,000 เนี่ยให้มากกว่านั้นแน่นอนให้ตามสมเหตุสมผลแต่ถามว่า500 บาทมีจริงไหมมีจริงค่ะแต่เป็นรายการที่เราก็ได้มาน้อย
พี่ก็พูดวกวนจนแบบ สลับไปสลับมาเหมือนว่าพูดไม่ตรงกันนะครับไอ้เหมือนบอกว่า500ไม่มีอยู่จริงพอสักพัก500อ่ะให้ตามความเหมาะสมอ่ะแล้วมันยังไงตกลงให้หรือไม่ให้ แล้วไอ้ตรงที่บอกว่ารายการละ 10,000 ไม่มีอยู่จริง พี่ไม่ได้ติดตามข่าวนะครับไอ้ที่พี่เขาออกมาบอกว่ารายการนี้มันถึงหมื่นมาเป็นก้อน อันนี้ผมไม่รู้ว่าได้มาเท่าไหร่
แล้วก็ที่น้องเก้าบอกว่าน้องเก้าต้องเดินทางไปถ่ายรายการจากพัทลุงไปกรุงเทพเนี่ยก็ไม่ใช่ความจริง เพราะว่าน้องเนี่ยอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว น้องอยู่กรุงเทพตั้งแต่วันที่น้องตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาค่ายพี่น้องก็ย้ายครอบครัวไปอยู่ที่นั่น
อันนี้ไม่จริงนะครับผมบอกเลยว่าตอนนั้นผมอยู่พัทลุงเพื่อมากรุงเทพมาออกรายการกับพี่ไอ้ที่ออกมาโปรโมทเพลงผมจะโปรโมททำไมใช่ไหมครับผมจะโปรโมททำไมเพราะไม่ใช่เพลงผมแล้วมาเอารายการละ500มันก็ไม่พอแล้วแต่ผมมาด้วยใจ ก็คือไอ้ที่ผมมาจากพัทลุงกรุงเทพนี่เป็นเรื่องจริงแล้วมาอยู่ที่หอพี่สาวเพราะว่าพี่สาวกำลังเรียนอยู่ที่รามพออัดรายการเสร็จก็กลับไปพัทลุง ไปเอาพวกเสื้อผ้าอะไรแล้วก็ย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพเลยอันนี้ก็เป็นบทเรียนครั้งใหญ่เลยครับเป็นครั้งใหญ่เลย เพราะว่าเราเหมือนว่าเราให้ใจไปหมดเลยก็คือไม่ได้ ผมไม่ได้เป็นคนแรงขนาดนั้นครับก็ ทำแบบพี่กับน้องเนี่ยมาร่วมงานกันเมื่อวานนะถ้าเกิดพี่เขายอมรับในสิ่งที่พี่เขาพูด ผมว่ามันก็น่าจะเคลียร์กันจบง่ายๆแล้วเพราะว่านี่พี่เขาออกมาต้านหมดเลยนะครับก็น่าจะไปกันต่อครับไอ้เรื่องลบคลิปนี้เดี๋ยวก็ แล้วแต่เรื่องอนาคตเดี๋ยวค่อยว่ากันครับตอนนี้ก็ยังคิดกันอยู่ว่าจะยังไงเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะจบยังไงอยู่นะครับผมก็ ให้โอกาสเหมือนเดิมเลยครับว่าลองดูว่า เขาจะมาพูดยังไงพี่เขาจะมาพูดยังไงก็คือผมก็ให้อภัยอยู่แล้วไม่เป็นไรแต่ว่าถ้าเกิด พี่เขา ออกมาพูดในสิ่งที่ไม่ใช่ความจริงว่าผมบอกไปแล้วในข่าวก่อนๆว่าให้ออกมาพูดความจริงผมบอกแล้วก็ไปต่อจนพี่เขาจะยอมรับความจริงเพราะว่าผมพูดความจริงผมจะไม่ยอมถ้าเกิดพี่ยอมรับความจริงแล้วออกมาขอโทษ สิ่งที่พี่ผิดพลาดและถ้าเกิดสิ่งที่ผมผิดพลาดผมก็ยอมที่จะขอโทษทุกอย่างเพราะว่าผมยอมมาตลอดเนี่ยผมยอมมาตลอดแล้วพี่ก็น่าจะหาว่าผมจะยอมอีกแต่ผมบอกเลยว่า ผมรู้ว่าผมเป็นเด็กแต่ว่าคนเราก็ถึงจุด สูงสุดเหมือนกันนะครับ ความรู้สึกคนเรานะครับ เพราะว่าผมจะไม่ยอมให้ใครมาด่า ครอบครัวผม โดยที่มันไม่ใช่ความจริงครับถ้าเกิดเป็นความจริงผมก็ยอมรับทั้งหมด ผมจะไม่โกรธใครเลยและคนที่ออกมาขอโทษไอ้ที่มาด่าพ่อผมผมก็ให้อภัยไปแล้ว นะครับไอ้ที่ไปด่ายันโคตรอะไรอย่างเงี้ยก็ทักขอมาขอโทษแล้วผมก็บอกแล้วว่าผมพูดความจริงทุกเรื่องนะครับแล้วแต่คนจะเชื่อหรือไม่เชื่อเพราะว่าทุกเรื่องเป็นแค่ สัญญาใจและคำพูดอันนี้อยู่ที่ เนี่ยสองฝ่ายนี่ครับว่าเราพูดจริงหรือไม่จริง ก็แล้วแต่คนจะเชื่อหรือว่ายังไงครับ
เกาะติดวงการบันเทิงทั้งวันทุกวันที่เพจวันบันเทิง กดไลค์ กดติดตาม และอย่าลืมแชร์กันด้วยนะ